คลิปนี้ bulletblack จะมาพูดถึงความลับของการพับกระดาษครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมส่วนใหญ่เนี่ยเราพับกระดาษได้ไม่เกิน 7 หรือ 8 ทบ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากบทความเชิงวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากครับ เป้าหมายก็คืออยากจะสำรวจดูว่า ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แล้วมันมีหลักการอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องที่ดูเหมือนง่าย ๆ แบบนี้
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่หลายคนเจอแต่ไม่ค่อยรู้เหตุผลจริง ๆ เนาะ
ใช่เลยครับ ผมว่าหลาย ๆ คนต้องเคยลองนะ แบบว่าหยิบกระดาษอะไรก็ได้มาพับเล่น ๆ เนี่ย แล้วพอถึงทบที่ 7 หรือ 8 มันจะรู้สึกแบบติดแงกไปต่อไม่ได้ ตอนเด็ก ๆ ผมก็นึกว่าเป็นเพราะเราแรงไม่พอหรือว่ากระดาษมันจะขาดซะก่อน แต่จริง ๆ มันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นหลักๆ เลยนะคะ คือสิ่งที่เรียกว่าการเติบโตแบบทวีคูณของความหนาค่ะ
ทวีคูณ
ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่หนาขึ้นทีละนิดนะคะ แต่เป็นการคูณ 2 ไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราพับเลย ลองนึกภาพตามนะคะ พับครั้งแรกเนี่ย กระดาษก็หนาเป็น 2 ชั้นใช่ไหมคะ พอครั้งที่ 2 ก็เป็น 4 ชั้น ครั้งที่ 3 8 ชั้น ไล่ไปเรื่อยๆ พอถึงครั้งที่ 7 นะคะ มันหนาเท่ากับกระดาษ 128 แผ่นซ้อนกัน
โห 128
แล้วพอครั้งที่ 8 นะคะปาเข้าไป 256 เท่าของความหนาเดิมเลยค่ะ มันหนาขึ้นเร็วมากจริง ๆ
โอ้โห 256 เท่า มีหน้าล่ะ ถึงพับต่อไม่ได้ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความแข็งแรงแล้ว แต่เป็นความหนาล้วนๆ ที่เพิ่มแบบก้าวกระโดดเลย
ถูกต้องค่ะ พอหนาขนาดนั้นแรงต้านภายในเนื้อกระดาษเองมันก็มหาศาลเลย การจะพับให้เกิดรอยพับใหม่ที่แบบคมๆเรียบๆเนี่ย มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย หรือไม่อย่างนั้นกระดาษก็อาจจะฉีกขาดไปเลยค่ะ เพราะตรงขอบโค้งมันทนแรงดึงไม่ไหว
เข้าใจเลยครับ แต่ผมเหมือนเคยได้ยินว่ามีคนทำได้มากกว่านั้นนี่ครับ คุ้นๆว่าเป็นนักเรียนหรือนักศึกษา
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีค่ะ คนที่ทำลายสถิติโลกไปเลยคือบริตนีย์แกลิวันค่ะ ตอนปี 2002 ตอนนั้นเธอยังเป็นนักเรียนมัธยมปลายอยู่เลยนะคะ เธอพับได้ถึง 12 ทบ
10 12 ทบ สุดยอดเลยอ่ะทำได้ยังไงครับเนี่ย จาก 8 ไป 12 นี่มันโห ยากกว่าเดิมเยอะเลย ต้องใช้กระดาษแบบพิเศษแน่เลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่เชิงว่าเป็นกระดาษพิเศษแบบเนื้อกระดาษนะคะ แต่เป็นเรื่องของขนาดค่ะ เธอใช้กระดาษชำระแบบม้วนยาวมากๆมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่กระดาษ A4 ทั่วไปที่เราใช้กัน
อ๋อ กระดาษชำระม้วนยาว
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นอีกนะคะ คือ เธอไม่ได้แค่ลองพับไปเรื่อยๆ แบบลองผิดลองถูกนะ เธอคิดค้นสมการคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ
ๆ มีสมการด้วย โอ้โห ล้ำมาก
ใช่ค่ะ เป็นสมการที่อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของกระดาษที่ต้องใช้ ซึ่งแทนด้วย L กับจำนวนครั้งที่ต้องการพับแทนด้วย N
อ๋อ คือคำนวณได้เลยว่าต้องใช้กระดาษยาวแค่ไหนถึงจะพับได้กี่ทบ
ประมาณนั้นเลยค่ะ หัวใจหลักของสมการนั้นบอกว่า ยิ่งเราอยากพับให้ได้จำนวนครั้งมากขึ้น คือ n มากขึ้น เราก็ยิ่งต้องใช้กระดาษที่มีความยาวเริ่มต้น L มากขึ้นแบบมหาศาลตามไปด้วย มันไม่ใช่แค่เพิ่มตามปกติ แต่เพิ่มแบบยกกำลังเลยค่ะ
โอ้เข้าใจละ นี่คือคำตอบเชิงคณิตศาสตร์เลยว่าทำไมกระดาษแผ่นธรรมดาธรรมดาที่เราใช้กันเนี่ย มันถึงพับต่อไม่ได้หลัง 7-8 ทบ เพราะความยาวมันไม่พอตามที่สมการบอกนี่เอง
ถูกต้องค่ะ มันไปติดตรงข้อจำกัดเรื่องความยาวเริ่มต้นนี่แหละค่ะ
ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าปัจจัยหลักๆ ก็คือความหนาที่เพิ่มแบบทวีคูณ กับความยาวเริ่มต้นของกระดาษที่ไม่พอแล้วปัจจัยอื่นๆล่ะครับ เช่นพวกชนิดของกระดาษหรือว่าขนาดเริ่มต้นมีผลมากน้อยแค่ไหนครับ
มีผลเหมือนกันค่ะ อย่างชนิดกระดาษเนี่ย กระดาษที่บางกว่า แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง อย่างเช่นกระดาษทิชชู่ที่แกลลิแวนใช้ ก็จะพับได้ง่ายกว่ากระดาษที่แข็งๆ หนาๆ หน่อย
อือหือ
ส่วนขนาดเริ่มต้น ถ้าเป็นกระดาษแผ่นใหญ่กว่า มันก็จะมีพื้นที่ในแต่ละชั้น ให้เนื้อกระดาษมันขยับตัวได้มากกว่าตอนพับนิดหน่อยค่ะ ก็อาจจะช่วยให้พับทบต่อไปได้ง่ายขึ้นเล็กน้อย
แล้วเรื่องแรงกดล่ะครับ
แน่นอนค่ะ พอหนาขึ้นมากๆ แรงกดก็ต้องมากขึ้นตามไปด้วยเป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วเรื่องง่ายๆ แบบแค่พับกระดาษเนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วมันรวมหลักการทั้งฟิสิกส์อย่างเรื่องแรงเรื่องความต้านทานของวัสดุ แล้วก็คณิตศาสตร์เรื่องการเติบโตแบบทวีคูณเอาไว้ด้วยกันอย่างน่าสนใจมากๆเลย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ ที่แสดงให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์ ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันเรายังไง และมันก็ให้แง่คิดอีกอย่างด้วยนะคะว่า บางทีขีดจำกัดที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ อย่างการพับกระดาษเกิน 8 ทบเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะถูกท้าทายหรือก้าวข้ามไปได้ ถ้าเราเข้าใจหลักการพื้นฐานของมัน แล้วก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีการหรือเงื่อนไขดู อย่างที่กอลิแวนทำโดยการหากระดาษที่มันยาวมากๆมาใช้ คือเหมือนเปลี่ยนโจทย์ไปเลยอะค่ะ
น่าคิดตามจริง ๆ ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก แสดงว่าข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง ถ้าเราเข้าใจมันดีพอ ก็อาจจะหาทางก้าวข้ามไปได้เหมือนกัน งั้นครั้งต่อไปที่ใครหยิบกระดาษมาพับเล่น ๆ นะครับ ลองสังเกตความหนาที่มันเพิ่มขึ้นแบบพรวดพราดในแต่ละทบดู หรืออาจจะนึกถึงสมการคณิตศาสตร์เบื้องหลังแผ่นกระดาษบาง ๆ นั้น ก็น่าจะทำให้การพับกระดาษสนุกขึ้นไปอีกแบบนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาด้วยนะครับ อยากให้ bulletblack ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกก็บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ